ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้า ในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นและพรนั้น จงพลันสำเร็จแก่ข้าพเจ้า ในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้ว แหวน เงิน ทอง ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้าและชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้า ในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นและพรนั้น จงพลันสำเร็จแก่ข้าพเจ้า ในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้ว แหวน เงิน ทอง ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้าและชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ